สวัสดีค่ะ สวนมารีจ้า วันนี้มาใหม่อีกเพิ่มเติมนะคะ บางกระถางก็ ปล่อยไปแล้วนะคะ บางกระถางก็ปล่อยไปแล้ว นะคะ แต่วันนี้ก็มีสวยเพิ่มเติมนะคะ มีสวยเพิ่มเติมก็เลยอยากเอามาให้ชมอีกเพิ่มเติมนะคะ มีสวยเพิ่มเติม มีทั้งราคาย่อมๆนะคะ ย่อมๆถ้าอย่างนี้ก็ มารีก็ปล่อยอยู่ที่ กระถางนี้ก็คือมีทั้งหมด4หน่อนะคะ ขอ390รวมส่งนะคะ 4หน่อนะคะนี่ นะคะ 4หน่อ ถ้าอย่างนี้มินิอย่างนี้นะคะ มารีเอาอยู่ที่190รวมส่งนะคะ190นะคะ อันนี้กระถาง4นิ้วนะคะแต่มีกระถาง6นิ้วอยู่นะคะถ้าอย่างนี้ก็2หน่อนะคะ2หน่อนะคะลายอย่างนี้นะคะ ก็คือปอนี่ถ้าได้อายุนะคะถ้าได้อายุก็คือถ้าได้อายุก็จะเวอร์วังประมาณนี้นะคะ คือตามที่มารีเลี้ยงมาเนาะประมาณนั้น นะคะ190นี่มีหลายกระถางอยู่นะคะ นี่กระถางที่2นะคะ กระถางที่2นะคะสีขาว นะคะ แล้วกระถางที่3นะคะ190รวมส่งนะคะ หน่อใหม่นะคะมี2หน่อเหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็ อย่างนี้ก็ยัง ราคาไหนดี นะคะอย่างนี้ก็ รากเดินดีแล้วแต่หน่อใหม่กำลังมาอย่างนี้นะคะหน่อใหม่กำลังมานะคะ อย่างนี้เอาไป150รวมส่งนะคะ150รวมส่งนะคะ150อย่างเงี้ยนะคะ150รวมส่ง นะคะ150รวมส่ง นี่มี2กระถางนะคะกระถางที่2นะคะนี่หน่อใหม่มาแล้วนะคะหน่อใหม่มาแล้วนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นกระถางนี้ที่จัดๆนี้มารีขายอยู่690รวมส่งนะคะ ไปหลายกระถางแล้วนะคะเหลือแค่กระถางนี้กระถางเดียวแล้วนะคะ690รวมส่งนะคะเวอร์วังมากเลยนะคะสีจัดจ้านนะคะ แล้วก็ อย่างนี้ลายอย่างนี้อีกก็690นะคะมีหน่อเดียวนะคะ แต่รากเดินแล้วแต่ยังไม่แทงหน่อนะคะมี2กระถางนะคะกระถางที่1นะคะ แล้วก็กระถางที่2นะคะกระถางที่2ลายจัดจ้านมากนะคะ แล้วก็ กระถางนี้นะคะ กระถางนี้390รวมส่งนะคะ ก็ หน่อเขา นะคะใหญ่ หน่อใหญ่ นะคะ แล้วก็อย่างนี้กระถางที่2นะคะ390นะคะ ใหญ่มาก นะคะ กระถางนี้รู้สึกว่าหน่อที่3กำลังขึ้น นะคะหน่อที่3กำลังขึ้นไหม1 2มี2นะคะ แต่หน่อเขาต้นเขาใหญ่นะคะ นะคะ มีอยู่3กระถางนะคะ4กระถาง นะคะกระถางที่1นะคะกระถางที่2กระถางที่3กระถางที่4กระถางที่5นะคะ กระถางที่5นี่สวยลายสวยนะคะ390รวมส่งนะคะ นะคะ นี่ก็390รวมส่งนะคะก็ ชุดนี้ที่มารีลงคลิปนี้นะคะ ขอเป็นวันจันทร์นะคะขอเป็นวันจันทร์ส่งนะคะ คือ ไม่ได้ส่ง วันนี้หรือพรุ่งนี้นะคะวันนี้เป็นเสาร์อาทิตย์เนาะเดี๋ยวมารีจะพาไปชมประกายดาวกลายนะคะ นับวันสวย นะคะนับวันสวยมากนะคะ วันนี้ไม่เห็นหน้า นะคะท่านไหนอยากได้ก็แอดไลน์มาเลยเดี๋ยวมารีจะทิ้งเบอร์โทร ในใต้คลิปให้นะคะ แอดไลน์หรือว่า ทัก Facebook มาเลยได้นะคะ ทัก Facebook มาแอด Facebook มาได้เลยนะคะ ก็ มารีหลงพืชไม่มีคำว่าสวนนะคะภาษาไทยเลยมารีหลงพืชเลยนะคะ ทักแชท Messenger นะคะ Facebook เพจก็สวนมารีหลงพืชเหมือนกันนะคะเข้าไปในเพจนะคะ ก็สวนมารีหลงพืชเหมือนกัน นะคะสีจัดจ้านนะคะ ประกายดาวกลายต่อนะคะสีจัดจ้านกระถางที่1นะคะ390รวมส่งนะคะ นะคะ อันนี้คือมารีไม่เห็นหน้าเพราะว่ามารีอยากโชว์ต้นไม้แบบเน้นๆนะคะ นะคะ390รวมส่งนะคะ กระถางที่2นะคะ คือ390นี่มีเยอะนะคะแต่ถ้าราคานี้ ต้นนี้นะคะ490นะคะ เป็นไม้ที่แบบว่าเป็นไม้ไซส์แม่แล้วนะคะอย่างเงี้ย นะคะเป็นไม้ไซส์แม่นะคะ นะคะ จันดำจันดำต้นนี้มีอยู่ต้นเดียวนะคะ จันดำต้นนี้มีต้นเดียวมารีเอาเพิ่งมีมาได้2กระถาง นะคะ มารียังไม่ได้ปล่อยนะคะก็คือ แต่ราคาก็ไม่แรงนะคะมารีก็เลยความชอบ นะคะความชอบก็เลยต้องเก็บมานะคะ นี่ ราคาเดียวกันนะคะที่ ราคาแรกเลยนะคะที่มารีบอกไป นะคะ ก็คือแปลงนี้ก็จะเป็นประกายดาวกลายนะคะประกายดาวกลาย นะคะโอเคค่ะ ท่านไหนอยากได้คริสตัลลินัมนะคะ ทักมาได้นะคะ อยากได้ไซส์นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออ่ะ ไซส์นี้พูซีรีส์ก่อนแล้วกัน พูซีรีส์ใบกึ่งใบเรียบเป็นพูซีรีส์ไม้ไฮบริดนะคะ กระถางนี้นะคะ กระถางนี้ 490 รวมส่งนะคะ มีอยู่ 2 กระถางในกระถางที่ 1 กระถางที่ 2 นะคะ ซีรีส์ใบเรียบไม้ไฮบริดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมคริสตัลลินัมนะคะ แล้วก็ซีรีส์หน้ายับนะคะ ซีรีส์หน้ายับ นะคะ ไม้ชุดนี้ไม่ได้ปล่อยนะคะ ชุดนี้ไม่ได้ปล่อย เพราะว่าเป็นไม้ที่มารีจะเอาไว้ทำจำนวนนะคะ หันข้ออะไรประมาณนี้แหละค่ะนะคะ นะคะ แล้วก็จะไปที่ หน้าวัวหัวใจนะคะ หน้าวัวหัวใจ กระถางนี้เอาไป290รวมส่งนะคะ290รวมส่งนะคะ แต่มีหลายไซส์นะคะ490ก็มีนะคะ490ก็มีนะคะ490ก็มีนะคะ นี่เลยนะคะ โอ้นี่ใบสวยๆนะคะ ยอดสวยๆโอ้นะคะ490นะคะ แล้วก็จะไปคริสตัลลินัมนะคะ เดี๋ยวมาเลยจะพาไปคริสตัลลินัม หางกระเบนยังมีอยู่นะ สติงเลหรือว่าหางกระเบนนะคะ ยังมีอยู่นะคะ แล้วมีเยอะด้วยนะคะ มีเยอะ <laughs> นะคะคริสตัลลินัมต้นนี้นะคะ เป็นไม้เมล็ดที่สวนทั้งหมดเลยนะคะ นี่กระดูกชัดมากนะคะ แล้วสวยมากนะคะ490รวมส่งนะคะ ไซส์นี้นะคะ กระถาง6นิ้วนะคะ ไซส์นี้กระถาง6นิ้วนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเลยให้ดูขนาด นะคะ ให้ดูขนาด สวยมาก กระดูกชัดมาก กระดูกชัดแต่เล็กขนาดนี้นะคะ โตขึ้นแบบเด่นชัดเลยนะคะ ก็คือถ้าเป็นเด่นชัดก็คือเด่นชัด ถ้าเป็นกระดูกแบบเล็กๆ แล้วก็จะมีพื้นเข้ม โตขึ้นมาจะเป็นพื้นเข้มเข้มนะคะ กำมะหยี่แบบเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะไปเป็นทรงรูปหัวใจ หัวใจแบบ จ๋าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ราคาเดียวกันนะคะค่ะอยากได้ต้นไหนก็แคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ มินิกมารีก็มีนะคะ อันนี้490รวมส่งนะคะ490รวมส่งนะคะ ไซส์พอจับต้องได้นะคะ ท่านไหนไม่อยากได้มินิแบบว่าเอาไปเลี้ยงต้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปเลี้ยงต้อยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ สวย นะคะ แต่ไซส์นี้ถ้า ถ้าโตกว่านี้อีกนิดก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ ถ้าโตกว่านี้อีกจะอีกราคาหนึ่งที่จะมีไม้ยกยอดที่มารีชำไว้ขายก็มีนะคะ ราคา600 800 900อะไรเงี้ยก็มีนะคะ คือเราอยากได้ไซส์ mini mini ไปเลี้ยงนะคะ ไปเลี้ยงแบบ เอ๊ะฉันก็เลี้ยงได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะโอเคค่ะ วันนี้มารีขอแค่นี้นะคะ อยากได้ต้นไหนก็ทักมาค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่จ้า